พิธีสุดแปลกปนสยองของอินเดีย คือพิธีการบูชาศพด้วยการใช้ศพของคนวรรณะสูงที่เพิ่งเสียชีวิตมาเป็นสื่อในการเชื่อมต่อกับเทพเจ้า โดยนักบวชจำพวกหนึ่งของศาสนาฮินดู คือนาคะบาบาที่นับถือนิกายอโครี ซึ่งนักบวชกลุ่มนี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จะไว้ผมยาว ไม่อาบน้ำ ไม่สระผม ไม่ใส่เสื้อผ้า ไม่เก็บสะสมทรัพย์สมบัติ ไม่เรียกร้องสิ่งของใดๆ นับถือบูชาเทพเจ้าสูงสุดคือพระศิวะ ในปางพระไพรวา มีการสูบกัญชาและดื่มเหล้าเพื่อให้เข้าถึงเทพเจ้า และถือเป็นการบำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุธรรม ที่สำคัญนักบวชกลุ่มนี้จะนับถือบูชาศพ โดยใช้ศพมนุษย์เป็นแท่นบูชาในการประกอบพิธีกรรม เพื่อรับพลังความศักดิ์สิทธิ์จากศพ และเป็นการใช้ศพเพื่อเป็นสื่อเชื่อมโยงกับเทพเจ้า เพื่อขอรับพรและรับพลังจากพระองค์อีกด้วย เพราะเขาเชื่อว่ามีแต่ความตายเท่านั้นที่ทำให้สามารถติดต่อกับเทพเจ้าของเขาได้ บางคนจะถึงกับกินเนื้อศพ โดยต้องกินแบบดิบๆ ตอนที่ศพเพิ่งเสียชีวิต ยิ่งถ้าจะให้เป็นการฝึกตนมากๆ ก็ต้องกินตอนที่ศพกำลังตั้งอยู่บนกองฟืน แล้วเริ่มจุดไฟเผา ซึ่งต้องกินพร้อมกับการบูชาไฟไปด้วย ยิ่งกินศพมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้รับพลังที่โอนถ่ายจากผู้ตายมาสู่ตัวเองมากเท่านั้น โดยนักบวชพวกอโครีนี้มักชอบดื่มน้ำจากหัวกะโหลกมนุษย์ และเอาขี้เถ้ากระดูกมาทาตัว บางทีก็บูชาไฟด้วยกระดูกมนุษย์เป็นต้น ในสมัยพุทธกาลนักบวชอโครีพวกนี้มักชอบล้อเลียนพระพุทธเจ้า เพราะนักบวชกลุ่มนี้ไม่ยอมรับแนวคิดปกติเรื่องความดีความชั่ว แต่จะมีวิถีปฏิบัติเป็นของตัวเอง ด้วยการปฏิเสธเรื่องที่คนอื่นทำและกระทำในสิ่งที่ผู้อื่นปฏิเสธ หรือสิ่งใดเป็นเรื่องต้องห้าม สิ่งนั้นอโครีทำ เพราะเขาเชื่อว่าการทำสิ่งที่ผู้คนทั่วไปรังเกียจจะช่วยให้พวกเขาเข้าถึงความรู้แจ้ง อโครีถือเป็นลัทธิสุดโต่งของอินเดียที่แม้แต่คนฮินดูด้วยกันเองก็ยังรับแทบไม่ได้ โดยมองว่าพวกอโครีคือพวกวิปลาสสุดโต่ง อันตราย น่าสยดสยอง และน่ารังเกียจ ดังนั้นอโครีจึงค่อนข้างปิดตัวและไม่ไว้ใจคนนอก โดยอโครีมักจะชอบถือตรีศูลอันเป็นสัญลักษณ์ที่พระศิวะใช้สร้างจักรวาล ในปัจจุบันมีอโครีจำนวนร่วมร้อยคนอาศัยอยู่ริมแม่น้ำคงคาเมืองพาราณสี นอกจากนี้ก็ยังมีในเมืองแคชเมียร์และในประเทศบังกลาเทศอีกพอสมควร